มาเอาไทยน้ำเนี้ยเห็นว่ากันเนาะ
เอาลงหมองไหนหมอนเอาไปทั้งคู่กันบอก
หมอนห้องรอบวะนี่
เออมาลอง
เอาพร้อมตัวเรียนที่ล่ะ
พร้อมแล้วผู้เฒ่ามาแม่เมียนะคะมาเซ็นให้เขาไหม
ใจสร้าง ใจสร้าง เอาบ่เฮ็ดใจหมด
สร้างก็ไงเนาะ
เอางูออกก่อนเว้ย
โทรศัพท์ทั้งเร็ว
ในก้อนมาแม่ อ้าว มายายมา
อาจารย์เฮ็ดพิธีทุกอย่าง
ใจดีบ้านไหนงามกับเขามาพี่น้อง
ตึงปล่อยเงินกู้ ตึงให้ยืมเงินซื้อครับตึงเฮ็ดพิธีให้ฟรีครับตึงซื้อเนี่ยซื้อดอกไม้มาให้
ช่องยังเนาะจ้าช่องยังเนาะเนาะ
เจ้าเนี่ย
จะบอกว่าช่องเกียรติเด้อ
มาทุบะจะคล้องว่ามันยกว่า ผู้เฒ่าผู้แก่มายายยกว่าจะไหนก็
ไปใส่
ว่าจะไหนก็ว่า
แนวไหนที่ว่าเอาตัว
ให้โชคให้มานี่คำให้คูณ
มันมายอดดอกไม้ลูกเอ้ย
เออ อันนี้ยาย ยาย นี่แป้งยาย นี่แป้ง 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 คือนางบ่ได้เด้อ คือนางเคย ยองยอบ่ได้เด้อ
ของนี่ของเขา
ไอ้คนนั้นน่ะ
มา
เออ เอา
ข้าไม่ข้าวได้ ลูกหลานที่รัก อดมออกรถเด้อ
เนี่ย เออ เอา อย่า ละ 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 คุณ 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 ตู้ไว้วางเทิงหัวเลยเฮา บ่ปัก เอาธูปปักน้ำผลไม้ปักน้ำมันนั่นเลยเฮา เออ
แต่เฮงเฮงกันเฮงเด้อ
บ่ไหล บ่ไหล บ่ไหล
ลูกเต้าพ่อแม่พี่น้องมารับมาลองมาเด้อ อยู่นำเขาไปโยกไปย่อ ไปข้าม
เออ เสียบน้ำคูนน้ำกล้วยน้ำหยังเฮ็ดหยังสิได้ เออ เนี่ยมันเสียบได้นะติน้ำนี่ เออ เอา
มายาทำลูกน้ำหลานนี่ออกรถใหม่
แหม บ่ต้องจ่มยาดอก บอกเอาเลย บอกกล่าวโลด
อาจารย์จะได้บ่เห็น
ไปบ่ได้ก็ได้แต่เงินแต่ทองไหลเข้ามา
ไหลเทมา เทมาเด้อ สาวน้อย
จังได๋วันที่ 1 นี่ก็ให้ปังเด้อ ปังปังเด้อ
เออ เงินให้อยู่เป็นกำ คำให้อยู่เป็นบ่อ
โอ้ย แม่หมานมาแล้วบ่ยากดอก นี่แม่หมานอยู่นี่เลย
แม่หมาน หมานบ่หมานก็ถ้าเบิ่งแบงค์พันหรือสิแบงค์ร้อยหรือแบงค์ 20 เท่านั้นแหละมื้อนี้
อ้าว แล่นมากันเด้อบานนี่
ได้ธงเจ็ดสีอยู่ไสยาย
นำให้ก่อนว่ะ
เออ
แม่เขาก็แม่คือกันเนาะ
นั่นล่ะ เออ นั่นล่ะ
แบ่งพันไว้ แบ่งซาวซาวไว้
เออ มันต้องสองสามพุ่นแหม
ซาวไว้
แบ่งซาวซาว แบ่งพันพันไว้
แบ่งร้อยหอยไว้เด้อ นี่บ่ให้ไปไสมาไสดอก ให้คำไว้เด้อ
ให้คำให้คูณเด้อ
ยืมเงินเจ้าของเจ้าภาพก่อนนะ ยืมเงิน
เจ้าภาพออกเจ้าภาพแม่นบ่
แบ่งพันให้ไหลมาเทมา
ผูกนำล้อ ผูกนำศัตรู ผูกนำหมู่นั่นแหละ เออ
มาใส่ล่ะ
ลืมเหรอ
เออ เอามา อย่าลงแวะเด้อ โควิด อยู่บ่
ฝ้ายมันสั่นโพดเหรอวะ
สั่นดอก ขายยาว จะเข้าห้องน้ำปวดเยี่ยวเด้อ หน้ากระจกมันใหญ่ มันบ่คือเลย นี่ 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 บนนี้มันใหญ่ นกอึดอัดของมันใหญ่ เอาตัวใหม่
อ้าว พ่อใหญ่อ๋อมผูก 20 บาท แต่ว่ากินเบิด 1,000 แล้วมื้อนี้ว่าซั่น เออ ไปบีบหว้ายาย เออ อยู่กับช่องโอโบกจ้ามื้อนี้
แบงค์ร้อยห้อยไว้เด้อ นี่ไว้ ให้มาทางใดให้ตลอดปลอดภัย ให้ยกให้ยอไปทางใดให้โชค ห้อยไว้ แบงค์พันพันใบ
บ่มีซาว บ่มีซาว
ไฟบ่นี่ ที่หัวหน้าร้อยนี่
ให้แบงค์ซาว
บ่มีเงิน
โอ้ อาจารย์ นี่ซาว ซาว เอามาพี่ ผู้แบงค์ซาว
แม่ ฉลาดใหญ่มากเหรอ
มาแล้ว โอ้ เอามาเทียบเฮา เอามาจอดเจ้า เออ เอามาจอดหน้า
เจ้าแม่ เอาพอดีเลย
คันนั้นนำ เออ มาเทียบ เสียงเส้นไม่ผูกรถคันนั้นนำ
ผูกคันนั้นนำเด้อ
เออ อย่าลืมผูกรถคันนั้นเด้อ
มา ไป จะไปนั่งที่ล่ะ เขาจะผูกแขนให้ เออ
แรกคือว่าเอามาหอย ยกให้เขาก่อนแน่ เออ เอาไปใส่หุ่นยกของพวงมาลัยนั่นน่ะ
ให้ร่ำให้รวยเด้อลูกเด้อ
สามตัว สามตัว คนอีกลูก คนที่อยู่นี่เลย มันมันร่ำรวย ให้ยกให้ย่อ ให้ค้ำให้คูณ ให้จังหวะแล้ว มีอุบัติเหตุได้มาเบียดเบียน
โอ้ย คนคิดรู้ป่าวว่าได้
เยล่าได้ขับไปได้เลยมัน โอ้ย หนัง
สั้นมันบ่ได้ ตัวนั้นมันสั้น
นี่ มันสั้นนี่ บ่ยาว